And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับจริงๆแล้วผมตั้งใจจะทำคลิปนี้ตั้งแต่วันแรกๆเนี่ยที่เกมอัปเดตเลยนะครับผมเพราะว่าผมถูกใจมากชอบใจมากนะครับผมหลังจากอัปเดต 4.0 เนี่ยมีหลายเรื่องที่ผมชอบและผมจะรวบรวมเป็นข้อเลยนะ 1 2 3 4 5 6 นะครับสิ่งที่อัปเกรดขึ้นนะครับผมจากภาค 2024 มีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเวลามันก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับผมหลายคนน่าจะรู้แล้วในหลายๆเรื่องนะครับผมทำให้อ่ะเดี๋ยวผมแยกเป็นคลิปนี้แล้วกันนะครับแต่ก็ไม่ทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปจัดอันดับ 10 เรื่องที่ผมอยากให้มีใน eFootball 2025 และข้อนี้เป็นหนึ่งในนั้นและพี่โคก็จัดการให้เพิ่มให้ด้วยนะครับถูกใจถูกใจสายจัดทีมที่หลากหลายเหลือเกินนะครับมาเรามาดูกันครับผมกำลังพูดถึงฟังก์ชันตัวช่วยในการจัดการการ์ดใน ID ของเราให้มีความง่ายขึ้นค้นหาการ์ดง่ายขึ้นนะครับผมของเดิมเนี่ยไอฟังก์ชันฟิลเตอร์นะครับหรือซอสเนี่ยมันมีอยู่แล้วใช่ปะไอซอสเนี่ยโอเคนะครับผมก็มีซอสพริกซอสมะเขือเทศ <laughs> คนละอันกันนะครับมันก็เป็นการจัดอันดับใช่ปะจัดลำดับนะครับเรียงตามตำแหน่งเรียงตาม overall ค่าพลังนักเตะเรียงตามนักเตะที่ได้เข้ามาก็ว่ากันไปอันนี้หลายคนเป็นทราบอยู่แล้วนะเป็นพื้นฐานนะครับผมแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือหัวข้อในฟิลเตอร์นะฮะฟิลเตอร์แปลว่ากรองนะครับผมหรือว่าเราคัดเฉพาะสิ่งที่เราอยากค้นหาใน ID ของเราเล่นไปนานๆคุณมีการ์ดเยอะครับ800 900 ตัวเนี่ยตอนนี้จุอยู่ที่900นะครับผมมันหาการ์ดยากครับผมโอเคเรื่องของการหาตามสโมสรนะครับผมตามลีกอะไรเงี้ยมันเป็นของเดิมอยู่แล้วที่มีอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับรวมถึงพวกสัญชาตินะครับตำแหน่งนะแล้วก็แม้กระทั่งพวก skill เนี่ยเราอยากหานักเตะตาม skill นะสมมุติว่า double touch ใน ID ของเราเนี่ยมีใครบ้างนะครับเรากดได้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเห็นไหมนะครับแล้วเราก็อยากจะฟิลเตอร์เราจะซอสก็ได้นะครับผมซอสตามค่าพลังรวมนะครับผมนักเตะที่มี skill double touch ค่าพลังสูงที่สุดเรียงลงมาจากมากไปน้อยแบบนี้นะครับมันก็จะคัดมาให้เห็นไหมอันนี้คือของเดิมนะครับผมย้ำอีกทีนึงเผื่อบางคนไม่รู้นะครับเผื่อบางคนเข้ามาเล่นใหม่หรือว่าเพิ่งย้อนกลับมาเล่นตอนนี้มันทำได้แล้วนะครับตอนอัปเดตแรกๆ 2022 เนี่ยทำได้น้อยมากนะครับในเรื่องของการจัดการการ์ดนะครับแต่ตอนนี้ทำได้เยอะเลยโดยเฉพาะล่าสุดนะครับผม reset ก่อนล่าสุดเนี่ยมันมีหัวข้อนี้มาครับผมซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่ของใหม่ถ้าเทียบกับภาค PES ภาค PES เนี่ยมี filter card type ครับ card type หรือว่าประเภทการ์ดเนี่ยอยู่แล้วนะแต่มันหายไปพออัปเดตเป็น eFootball 2022 22 ก็หายไป 23 ก็หายไป 24 ก็หายไปผมก็เฝ้ารอเมื่อไรมันจะกลับมานะตอนนี้กลับมาแล้วใน 2025 นะครับเราสามารถที่จะกรองนะฮะหรือว่าคัดเฉพาะการ์ดประเภทการ์ดนะครับของ ID เราใน ID เราเนี่ยได้ความง่ายขึ้นแล้วนะสมมุติว่าคุณเป็นสายแบบทำเฉพาะ Epic ทำเฉพาะ Big Time การ์ดไฮลง highlight Showtime อะไรพวกนี้นะครับผมเราเลือกได้แล้วนะครับณเวอร์ชัน 4.0 เป็นต้นไปนะครับผมสมมุติว่าผมอยากจะหาการ์ดเฉพาะการ์ด trending นะครับการ์ด trending หรือคือการ์ดเขียวการ์ดม่วงนะ Player of the Week นะครับผมเฉพาะใน ID เราแล้วกดแบบนี้ไปแล้วกด done ไปนะครับเนี่ยมันจะขึ้นมาเฉพาะการ์ด trending นะการ์ดเขียวนะครับผมอยากทำ full team สายเขียวไปแข่ง BCL นี่ก็หาง่ายหน่อยใช่ปะมันก็จะขึ้นมาแต่ว่า trending เนี่ยมันไม่ใช่แค่ขอบเขียวอย่างเดียวนะครับมันมีขอบบอลโลกแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้คือ trending เหมือนกันนะครับนะมันก็จะมี2ประเภทแล้วมีการ์ด UCL แบบนี้ด้วยนะครับก็คือ trending เหมือนกันลองกดเข้าไปดูนะครับประเภทการ์ดมันจะเขียนบอกตรงนี้นะฮะก็คือการ์ด type เห็นไหมลงมาล่างๆนะครับเป็น trending เห็นไหมนะครับอันนี้คือ trending card นะครับหรือว่าเราจะกรองตามประเภทการ์ด feature ไหม feature นี่คือมันเป็นการ์ดที่ตั้งแต่ eFootball 2022 อ่ะนะบางคนยังเรียกการ์ด trending การ์ดไฮไลท์ทุกวันนี้มีคนเรียกยังเรียกว่าการ์ด feature ในภาค PES นะครับผมมันก็จะมีการ์ด feature คือการ์ดสีม่วงใช่ไหม feature player แค่นั้นมีประเภทเดียวไม่ได้แบ่งว่าเป็นการ์ด trending การ์ดไฮไลท์การ์ด Showtime เหมือนทุกวันนี้นะฮะเมื่อก่อนในภาค PES ก็มีแค่ feature กับ Legend Player นะครับแล้วก็ Iconic Moment แล้วก็ Base Player 4 ประเภทเนาะแล้วก็ Carry Over Player ที่เป็นการ์ดเทาเมื่อตอน PES 2020 นะครับ feature ปัจจุบันนี้นะครับผมถ้าเอากันตามแบบเครือญาตินะครับแบบบรรพบุรุษนะครับ <laughs> พวก Trending Showtime Highlight ทุกวันนี้บรรพบุรุษก็คือ feature player นะครับแต่ว่าตอนอัปเดตตอน PES 2eFootball 2022 ช่วงแรกๆครับมันมีการ์ดประเภทมันยังชื่อว่าเป็น feature player อยู่ประเภทหนึ่งนะครับแล้วการ์ดประเภทนั้นเนี่ยมีไม่กี่ตัวนะพวกเบนเซม่าโรนัลโดกีเตสอออะไรเงี้ยมันจะมีการ์ดประเภทแรกอยู่นะครับถ้าเกิดใครยังจำได้นะครับลองกดดูว่า ID นี้มีหรือเปล่านะครับผมลองดูนะนี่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 มีอยู่นะครับนี่คือ feature มีแค่นี้เองนะครับลองกดดูทำไมการ์ดเอ็มบัปเป้การ์ดนี้เป็น feature นะครับลองกด player type นะครับลองเลื่อนลงมาดูนะครับเนี่ยการ์ด type feature นะครับผมมีไม่กี่ตัวมีไม่คือมันเป็นการ์ด rare คือ feature player เนี่ยในซีรีส์ eFootball เนี่ยมันมีแค่ช่วงแรกนะครับหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับผมการ์ด trending อะไรไปเลยเนี่ยเนี่ยฮาแลนด์ล่างนี้นี่คือตอนที่แบบว่าก่อนย้ายมาแมนซิตี้แรกๆเลยนะเนี่ยการ์ด type อันเนี้ยมันยังเป็น feature อยู่ไม่ใช่การ์ดไฮไลท์นะครับผมเนาะเนี่ยครับมีประมาณไม่เยอะไม่เยอะครับผมการ์ดพวกนี้ถือว่าเป็นการ์ด rare แล้วนี่ไอการ์ดรุ่นเนี้ยผมจำได้เลยถ้าไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดก็คือมันเป็นการ์ด feature player ชุดแรกใน eFootball 2022 นะครับเนี่ยมีดาวินนูเยสมีเบนเซม่ามีโรนัลโดนะครับผมใครยังเก็บไว้อยู่ไหมแต่ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ <laughs> ไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ยอันเนี้ยคือแพ็คมันจะเป็นอะไรนะ Greatest Dribble อะไรพวกนี้นะมันประมาณ 2-3 รอบนะครับผม feature player แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นคอนเซปต์การ์ดไฮไลท์ไปพอการ์ดไฮไลท์ในปัจจุบันก็จะมีแยกติ่งแบบลูกออกลูกออกหลานนะมาเป็นการ์ดไฮไลท์ Showtime อีกทีหนึ่งนะครับการ์ดไฮไลท์กับการ์ดไฮไลท์ Showtime คืออันเดียวกันนะ Showtime นี่คือกิ่งหนึ่งหรือลูกหลานของการ์ดไฮไลท์อีกทีหนึ่งถ้าจะเทียบแบบสาคนาญาตินะครับผม การ์ด feature นี่คือเหมือนรุ่นปู่รุ่นย่านะครับแล้วการ์ดไฮไลท์เนี่ยก็เป็นรุ่นลูกของการ์ด feature อีกทีหนึ่งแล้วรุ่นหลานก็คือ Showtime ไง Showtime เนี่ยถือว่าเป็นหลานของ feature อีกทีหนึ่งนะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะนี่ผมพูดเรื่องอะไรวะเนี่ยนะเพื่อจะได้นึกออกว่าประเภทการ์ดในปัจจุบันเนี่ยมันมีที่มายังไงนะครับในอดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตคุณคิดว่ามันจะมีติ่งแตกย่อยกิ่งก้านสาขาออกไปอีกมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็น่าคิดนะครับผมอ่ะลองดูครับนี่คือ feature ใช่ไหมนะครับแล้วเมื่อกี้ผมพูดถึงการ์ดไฮไลท์นะครับถ้าเราเอาการ์ดไฮไลท์อย่างเดียวนะครับมันก็คือการ์ดไฮไลท์เห็นไหมแล้วมันมีการ์ดไฮไลท์กับการ์ดไฮไลท์ Showtime นะครับเราสามารถฟิลเตอร์แยกได้ด้วยนะครับดูนะอันนี้คือการ์ดไฮไลท์อย่างเดียวนะครับผม พวกการ์ดที่อยู่ใน Club Selection วันจันทร์นะครับผมหรือการ์ดที่มันอยู่ในที่เป็น การ์ดเด็กๆของการ์ด Epic กับ Big Time นะที่แบบตัวการ์ดประกอบในแพ็ค150 ตัวนั่นนะ <laughs> นั่นคือการ์ดไฮไลท์เห็นไหมและส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีการ์ดไฮไลท์ที่มี booster นะครับมันจะมีแค่ Showtime ที่มี booster นะครับแต่ในอนาคตก็อาจจะมีการ์ดไฮไลท์ที่มี booster อย่างเช่นการ์ดไฮไลท์ที่เป็นตัวแจกล่าสุดนะครับเนี่ยอยู่ใน Start Up Campaign ตรงนี้นะครับผมก็จะมีเลวันดอฟสกี้นะครับผมกับลีรอยซาเน่ที่เป็นการ์ดไฮไลท์ที่มี booster แต่มันเป็น booster แบบ Activate Booster นะครับก็คือเป็น booster เปล่าที่อาจจะต้องไปเติม booster คือกดเปิด booster ซึ่งมันก็จะมีแค่เม็ดเดียวนะครับไม่เหมือนกับ Epic ที่ในแพ็คปัจจุบันโรนัลดินโญ่หรืออูริเฮเนสอะไรเงี้ยมันจะมี booster ติดตัวก่อน 1 เม็ดแล้วก็เม็ดที่ 2 คือเป็น Activate Booster คือเปิดเพิ่ม แต่อันเนี้ยจะเป็นแค่ Booster Activate Booster เม็ดเดียวนะครับผมเนี่ยมันก็ค่อยๆวิวัฒนาการมานะครับมีบางท่านเนี่ยทักแชทมาถามนะครับว่าพี่ผมไม่ได้เล่นมา 2 ปีแล้วตั้งแต่ eFootball 2022 คือแบบว่าพอ PES อัปเดตเป็น eFootball 2022 นี่คือผมเลิกเล่นไปเลยเพราะว่าผมไม่ชอบเล่นไม่สนุกนะครับการ์ดผมหายการ์ดผมเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างนะครับพอกลับมาตอนนี้เนี่ยอยากรู้นะฮะว่าการ์ดอะไรเนี่ยครับเป็นการ์ด top ที่สุดนะครับผมก็ตอบยากเหมือนกันนะเพราะถ้าเอาปัจจุบันเนี่ยมันก็คือ Epic ณวันนี้นะมันก็คือ Epic 2 เม็ดนะครับแต่ในอนาคตมันมี Showtime 2 เม็ด Big Time 2 เม็ดค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแน่นอน มันค่อยๆ วิวัฒนาการไปนะครับผมเพื่อให้คนเล่นเนี่ยอยากได้การ์ดใหม่ๆ เป็นเรื่องปกตินะเดี๋ยวเรื่องของดามงดราม่าอะไรเดี๋ยวผมแยกไปคลิปอื่นแล้วกัน คลิปนี้เราพูดถึงเรื่องของการฟิลเตอร์การกรองนะครับผมดูนะ สมมุติว่าผมจะฟิลเตอร์นะครับผมเฉพาะการ์ด Showtime ID นี้นะอ้าวถ้าเราติ๊กหลายอันมันก็จะเลือกมาหลายอันนะครับนะเราเลือกอันเดียวก็จะขึ้นมาอันเดียวก็คือ Showtime สมมติว่าผมอยากดู Showtime นี่มันก็จะขึ้นมาเฉพาะ Showtime เห็นไหมยังดีเลยนะครับผมยังเจ๋งเลยนะครับฟังก์ชันนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็จัดแบบ full team full Showtime full team epic อะไรเงี้ยอันนี้ Showtime ใช่ป่ะแล้วก็ สมมุติว่าจะฟิลเตอร์อ่ะ Legendary การ์ดเก่าๆนะสมัยก่อนนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมว่าจะเอาการ์ดเก่าๆแบบนี้มาอัพเล่นเหมือนกันนะครับผมนี่ผมรอวันนี้มานานแล้วนะครับวันที่ระบบต่อสัญญาไม่มีนะครับผมจะนี่มีเยอะเลยครับมีเยอะมากนะครับเนี่ยผมไม่ขายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาเวลาทำสักคลิปหนึ่งนะครับผมเลือก Legendary ที่ดีที่สุดนะครับผมจัดทีม Legendary ที่ดีสุดแล้วมาอัพเล่นดูซิว่าจะเป็นยังไงนะอาจจะเป็นเส้นทางใหม่ เฮ้ยเอ้ยเข้าท่าเหมือนกันนะ เส้นทางการเดินทางของ ID เก่า Legendary อะไรเงี้ยนะเออ ไม่ต้องเปิดการ์ดเพิ่มเล่นแค่ Legendary อย่างเดียวเป็นไปได้วะ <laughs> มันต้องมีการ์ดใหม่บ้างนะครับน่าสนใจนะครับ อันนี้คือ Legendary ใช่ป่ะ หรือว่าสมมุติว่าเป็นสายซื้อขายอะไรพวกนี้นะ ก็จะแบบอยากจะโชว์ ID ของตัวเองอะไรเงี้ยก็บอกว่า Epic กี่ตัวคุณก็นับได้เลยเนี่ยฟิลเตอร์มันจะขึ้นบอกเห็นไหม capacity 81/90 ทับ9ทับ1 900 แสดงว่าตอนนี้มี Epic ถ้าอยากรู้ใน ID ของตัวเองเราอยากรู้ว่าเออ Epic เรามีกี่ตัวนะฮะ Big Time เรามีกี่ตัว อันนี้ Epic 81 ตัวใช่ไหมถ้าชี้ตรงนี้เด้ถ้าเป็นBig Time สมมตินะ สมมติ Big Time นะครับผม Big Time นี่การ์ดร่างสุดนะครับนี่ 17 ตัวมันก็จะขึ้นมาเห็นไหมจะขึ้นมาเฉพาะ Big Time นะครับผม ถ้าถามว่าตามลำดับนี้นะ ตามลำดับนี้นะ Standard Trending นะครับผมนี่คือเรียงลำดับตามความโหดของการ์ดตามระดับของการ์ดหรือไม่มันก็เข้าโครงใช่นะครับ Standard คือค่าพลังน้อยสุด Trending เนี่ยเอาภาพรวมนะ เพราะว่า Trending การ์ดเขียวบางตัวก็ค่าพลังสูงนะครับไล่มานะครับผม Trending Feature Highlight Show Time Legendary แสดงว่าเกมมองว่า Legendary เนี่ยสเกลค่าพลังมากกว่า Show Time เหรอLegendary เก่านะครับผมแล้วก็ Epic ไม่อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่นะครับผมแต่ Big Time อยู่ล่างสุดนะครับแต่ตอนนี้ปัจจุบันณตอนที่ทำคลิปอยู่นี้นะครับยังไม่มี Big Time Booster Max ที่ 2 แต่ของเดี๋ยวคงตามมานั่นเองนะครับนี่คือฟังก์ชันที่ฟินมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปจัดแบบ Full Epic Full Big Time สักนิดนึงนะครับแล้วก็เข้ามาที่ game plan ตรงนี้ก็ได้นะครับเราก็สร้างใหม่ก็ได้นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Big Time ก็ได้สมมุตินะ อ่ะนะครับแต่เสียดายที่มันยังไม่สามารถจัดทีมอัตโนมัติได้นะครับ ฟังก์ชันในอนาคตนะครับที่ผมอยากให้มีนะครับก็คือการจัดทีมอัตโนมัติตามสิ่งที่เราฟิลเตอร์หรือสิ่งที่เราเลือกสมมุติว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็มีแค่ Auto Pick Player ตรงนี้นะครับผม by Stat นะครับผมจะทายไว้เลยนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่ผมก็จะทายแม่น <laughs> ว่าเดี๋ยวในอนาคตนะครับผมตรงเนี้ยนะ Auto Pick Players เนี่ยครับผมมันจะมีตัวช่วยเพิ่มเติมนะครับตอนนี้มันมีแค่ by stat นะครับก็คือการจัดทีมอัตโนมัติตาม stat คือตามค่าพลังนักเตะใน ID ของเราที่ค่าพลัง overall สูงที่สุดเนี่ยมันก็จะจัดทีมให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลย เว้นแต่ในอีเวนต์นะครับในอีเวนต์มันก็จะมีแบบ by event ใช่ป่ะก็คือแบบจัดทีมเฉพาะในอีเวนต์นั้นๆเนี่ยมันก็จะจัดอัตโนมัตินะครับแต่เนี่ยถ้าเกิดว่า by stat ก็คือนักเตะที่ค่าพลังสูงที่สุดนะครับเห็นไหมมันจะจัดทีมให้เรานะครับผม big time อะไร epic อะไรตัวปนมามั่วหมดเลยนะครับแค่แบบสนใจแค่ค่าพลังสูงสุด แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่านะแล้วสิ่งที่อยากให้มีเพิ่มเติมนะครับก็คือตรงเนี้ยนอกจากคำว่า by stat แล้วนะครับผมอาจจะเป็น by card type ก็ได้นะ by card type ก็คือสมมุติว่าby card type big time show time นะสมมุติเรากดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นว่า by card type เรากดไปปุ๊บนะ big time มันก็จะจัดทีมเฉพาะนักเตะ big time อย่างเดียวอะนึกออกไหมแบบนั้นมันจะอำนวยความสะดวกและที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ by club by league อะไรก็ว่าไป by club ก็คือตามสโมสรอันนี้คือหลายคนอยากให้มามากๆนะครับก็คือกดปุ๊บนะ by club แล้วก็เลือกไปว่าอยากจะจัดทีมตามสโมสรอะไรนะครับสมมุติว่าเลือกไปแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกดปุ๊บนะฮะ by Manchester City ปุ๊บนักเตะที่เป็นการ์ดโลโก้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเข้ามาจัดทีมให้เราอัตโนมัติเลยปั๊บ เราไม่ต้องไปเลือกทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับผมสาย full team หรือสายจัดทีมเนี่ยโอ้โหชอบมากเลยนะแบบนั้นนะผมทำนายไว้ว่าเดี๋ยวในอนาคตก็มีรูปแบบนี้เหมือนกันนะครับผมและมันจะดีต่อใจมากๆสำหรับสาย full team นะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากให้มีนะครับเนี่ยถ้าแบบนี้เราก็ต้องมาจัดเองนะครับเราก็ต้องมาฟิลเตอร์เองนะฮะเราก็ card type นะครับผมแล้วก็ big time สมมตินะฟิลเตอร์มาแบบนี้นะฮะแล้วคุณก็จัดทีมลงทีมเองอะไรเงี้ยนะต้องจัดมือเองก่อนนะครับผมพี่จะขี้เกียจเกินไปหรือเปล่าครับพี่แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วอ้าวยิ่งดีนะครับผมยิ่ง simplicity is the best นะฮะ <laughs> คือการเรียกความเรียบง่ายคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผมแต่นี่ยังไม่ค่อยมีแบ็คนะครับเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีไงอะไรที่มันง่ายเล่นง่ายเนี่ยมันก็ดีต่อเราถูกปะนะอันนี้จัดทีมไม่ได้ว่าไม่มีแบ็ค big time นะโอเคแค่นั้นยังไม่พอครับ auto pick player by club by card type แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้มีอีกนะครับผมก็คือฟิลเตอร์เนี่ยนะครับฟิลเตอร์เนี่ยถ้าเราสามารถค้นหานักเตะได้นะคือปัจจุบันเนี่ย sort เนี่ย sort ตาม player name ได้นะครับก็คือเรียงลำดับตามชื่อนักเตะได้นะครับผม เอาอันนี้ก่อนออกก่อนเอาฟิลเตอร์ออกก่อนนะผมจะ sort ตาม player name นะครับก็คือเรียงลำดับตามชื่อนักเตะตามชื่อนักเตะคือเรียงลำดับจาก A B C D E F G H ไล่เรียงลำดับไปนะครับมันสามารถเรียงได้เนี่ยคนแรกก็จะเป็นอเลสซานโดคอสตาคูตาใช่ป่ะ A จุด A จุด C นะครับผมอารอนสลามเดลนะฮะเนี่ยไล่ลงไปนะครับผมอดูเดบาบากิโกย <laughs> เนี่ยครับผมแล้วก็ไล่ไปถึง Z นะครับก็ว่ากันไปถูกป่ะอันนี้คือเรียงตามชื่อคือซอสนะครับแต่มันจะ perfect มากถ้าเราสามารถ filter by name ได้ครับผม filter by name คืออะไรก็คือการกรองและค้นหาเฉพาะชื่อนักเตะนะครับมีคำสั่งมาเลยนะครับผมตรงเนี้ยนะฟิลเตอร์แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับคุณอยากค้นหานักเตะชื่ออะไรขึ้นมาเลยนะครับคล้ายๆกับแอป Database หรือในเว็บไซต์นะครับผมขึ้นมาจะค้นหาเฉพาะอยากรู้ว่าเลโอเนลเมสซี่เนี่ยใน ID เรามีกี่การ์ดนะครับผมแล้วก็พิมพ์ไปเลโอเนลเมสซี่ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ขึ้นมาเฉพาะการ์ดของเลโอเนลเมสซี่เราจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้เมสซี่ใน ID ของเรามีกี่การ์ดแล้วถูกป่ะแต่จริงๆปัจจุบันมันก็สามารถฟิลเตอร์ได้นะครับผมอย่างเช่นอาร์เจนตินาเท้าซ้ายนะครับ playmaker อะไรพวกนี้มันฟิลเตอร์ได้แต่มันจะลำบากแต่ถ้าเกิดว่าเราฟิลเตอร์ตามชื่อได้เนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับแต่ผมเข้าใจนะครับในฐานะที่ผมก็พอที่จะเขียนโปรแกรมได้บ้างนะฮะคือถ้าเกิดว่าเราใส่ฟังก์ชันฟิลเตอร์หรือว่าค้นหาตามชื่อเนี่ยมันจะทำให้กินทรัพยากรการประมวลผลค่อนข้างมากครับทุกคนระบบนี้ฟังก์ชันนี้เนี่ยนะมันกินทรัพยากรในการประมวลผลมากนะคุณคิดดูพิมพ์คำว่า A เข้าไปปุ๊บเนี่ยนักเตะที่ชื่อ A มันก็จะไปค้นหาในถังข้อมูลเราเลยปุ๊บค้นหาทุกตัวนะครับผมนักเตะคนไหนมีคำว่า A บ้างอ่ะมันจะขึ้นมาเลยแล้วมันจะโหลดนานมันจะค้างมือถือมันอาจจะบางคนอาจจะไม่รองรับไงถูกปะพี่โคก็เลยอาจจะยังไม่ได้ใส่มานะครับฟังก์ชันนี้นะแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมไอ้ฟังก์ชันแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีวิธีที่ทำให้กินทรัพยากรน้อยลงนะครับผมก็เดี๋ยวก็คงใส่มาอีกทีหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจว่าในเวอร์ชัน PC Console เนี่ยสามารถค้นหาตามชื่อได้หรือเปล่าใครเล่นอยู่นะครับผมก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยนะครับแต่ใน mobile นะตอนนี้ยังไม่สามารถทำได้แต่หวังว่าในอนาคตคงจะทำได้ครับโอเคฮะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะสำหรับการ มี filter by card type เพิ่มขึ้นมานะครับผมแต่เราก็อยากได้มากกว่านี้นะได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตรงเนี้ยในค้นหาการ์ด standard ที่เวลาเราซื้อนะครับผมก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับนะ by ชื่อนะครับผมเนาะค้นหา by ชื่อยังไม่มีเหมือนกันนะครับก็ต้องไป by name อยู่แต่ซอสอ่ะมันซอสได้นะครับอ่ะโอเคก็หวังว่าพัฒนาสิ่งดีๆไปเรื่อยๆนะครับผมนี่เป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมคาดหวังไว้นะครับหรือคาดการคาดเดาไว้เนี่ยอยากจะให้มีอีกนะครับผมโอเคนะครับก็ใครไม่รู้ลองไปจัดการดูจัดทีมตามที่เราต้องการดูนะครับผมใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรฮะได้รับรู้ feeling ทีนึงว่ามันเป็นสิ่งที่ดีงามจริงๆดีต่อใจจริงๆครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ